สวัสดีครับนะครับสำหรับมื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับได้เข้ามาทางจังหวัดนครพนมนะครับอำเภอ
ท่าอุเทน
ท่าอุเทนนะครับจังหวัดนครพนมนะครับก็เลยมาแวะสวนทุเรียนนะครับตัวนี้ก็เขาไปพบกับผู้ดูแลสวนทุเรียนกันเลยนะครับพ่อสวัสดีครับพ่อครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับพ่อชื่อพ่อหยังน้อ
คงศักดิ์ครับ
พ่อโค้งศักดิ์เนาะ
ครับ
เอาตัวนี้อยู่บ้านใดพ่อนี่
อ่าเขตสวนนี่เขตหนองสลายครับ
เขตบ้านหนองสาลาย
ครับบ้านหนองสลายอำเภอท่าอุเทน
อำเภอท่าอุเทน
ครับ
จังหวัดนครพนมเนาะ
ครับผม
แถวโซนจังหวัดนครพนมเขามีคนปลูกหลายแล้วบ่ทุเรียนพ่อ
อ่านครพนมก็เห็นอยู่สองสามบ้านครับ
สองสามบ้านบ่
ครับ
ต้นต้นใหญ่ประมาณนี้แหละบ่พ่อที่เขาปลูกกัน
อ่าใหญ่กว่านี้ก็มีปลูกใหม่ก็มีครับ
ได้หน่วยแล้วก็มีแม่นบ่
ครับผม
อ๋อได้หน่วยแล้วก็มีเนาะ
ครับ
ที่พ่อดูแลสวนอยู่นี่มันประมาณจักต้นพ่อนี่
เอ่อประมาณสองร้อยสี่สิบครับ
สองร้อยสี่สิบต้น
ครับผม
เป็นต้นคูเนาะ
ต้นคู่ครับ
อ่าต้นคูเพิ่นปลูกต้นคูกันนะครับตัวนี้นะครับในโซนของเขาเป็นดินหยังพ่อนี่
อ่าอันนี้เป็นดินลูกรังครับ
เป็นดินลูกรังแม่นบ่
ครับผม
ก็แสดงว่าปลูกได้ดีคือกันเนาะต้นสวยคือกัน
ครับ ครับ
ต้นนี้เป็นทุเรียนอายุกี่ปีแล้วพ่อนี่
ครบสามปีพอดีครับ
ครบสามปีก็คืออ่าปลูกเดือนสิงหา
ครับครับครับ
ปีหกสามเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เดือนนี้คือครบเดือนสามปีพอดี
ครับ
อ่าพ่อดูแลมั่งแต่ปลูกที่แรกเลยบ่ต้นนี้พ่อ
ครับผม
อืม
ได้เริ่มปลูกที่แรกเลย
ครับไอ้วิธีการอ่าขอวิธีการรักษาดูแลทุเรียนตั้งแต่ที่แรกนั่นได้พ่อเนาะว่าต้นเท่าดูแลจังไดแน่นคือใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ครับผม ก็มีปุ๋ยกับอ่ายานะครับกับพวกฮอร์โมน
ครับก็คือวิธีการปลูกที่แรกพ่อคือได้พันธุ์มาปุ๊บปลูกเลยบ่หรือหรือไอ้พักไว้ซะก่อน
เสริมทางใบ อ่าพักซะก่อนครับ เพราะว่าเอามาฮอดแล้วยังเตรียมดินบ่พร้อม
อืม
ก็เลยอยู่ประมาณเป็นเดือนอยู่เด้ครับพักไปเป็นเดือนก็เลยพอดีเดินน้ำเดินหยังแล้วก็ค่อยได้เอามาลงดินครับ
คือคือการพักนี่พ่อพ่อพักไว้ในโฮมหรือตากแดดไว้เลย
เอาห่มครับเข้าห่ม
ลำไรหรือเป็นโฮมเลย
ครับ
อ๋อ
เป็นห่ม
บาดนี้พ่อพักไว้ปุ๊บพ่อก็เตรียมเตรียมพื้นที่ดินเนาะ
ครับ เดินน้ำเดินท่อเดินน้ำหยังเรียบร้อยก็ค่อยเอามาลงครับ
ครับตัวนี้ยุกยุกยุกเป็นผู้อยู่บ่ครับนี่ยุกโคกบ่
ครับครับครับ
โอ้ยุกเป็นโคกเนาะ
ครับ
อ่าก็คือการห้องพื้นห้องพื้นหยังบ่ตอนปลูกที่แรก
อ่ามีแต่ปุ๋ยรองพื้นครับ
อ๋อใส่ปุ๋ยรองพื้นที่ซื้อเนาะ
ครับก็ดินดำแค่นั้น
อ๋อก็ดินดำ
ครับผม
ครับกขั้นตอนก็ปกติธรรมดาคืออ่าถ้ามันมีรากคดรากงอกก็ตัดตัดราก
ครับครับครับตัดตัดตัด
อ๋อที่
รากฝอยก็ต้องตัด
ที่นี่ไอการใส่ปุ๋ยพ่อใส่จักเทือครับเดือนหนึ่ง
เดือนละเทื่อครับ
ใส่เดือนละเทือเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
ตัวนี้คือใส่ปุ๋ยเดือนละเทือนะครับแล้วก็มีอย่างอีกครับหลังนอกจากใส่ปุ๋ยแล้วก็มียาบ่
มียาครับยาแมลง
ยาแมลง
ครับ
ยาแมลงคือฉีดตามรอบคือช่วงที่มันแตกใบอ่อน
ครับผม
ปกติเทคนิคการฉีดยาแมลงพ่อฉีดจักมือฉีดทีนึง
อ่าเดือนละเทื่อคือกันแต่ก่อน
เดือนละเทือ
ครับ เดี๋ยวนี้ก็ต้องยี่สิบมื้อต่อเทื่อ
อ่าที่
เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศ ถ้าฟ้าปิดก็คือเราต้องเลทไปครับ
อ่า
ถ้าฟ้าเปิดค่อยพ่นได้ครับ
ครับก็คือตรงนี้พ่อพ่อเพิ่นอยู่กับสวนนำนะครับเพิ่นสามารถนั่งสังเกตได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ว่ามันเป็นแมลงกินหรือเป็นเชื้อราลงหรือบ่ค่อยฉีดก็ได้เนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ ครับครับ
ครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์หมอนทองบ่พ่อนี่
หมอนทองครับ
อ๋อ บัดนี้ระบบการให้น้ำพ่อให้น้ำอ่าจักจักมื้อเทื่อหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวช่วงนี้ฝนตกนี่บ่ค่อยได้บ่ได้ให้ครับช่วงช่วงหน้าแล้งต้องขึ้นทุกมื้อครับ
ครับ ต้องขึ้นทุกมื้อเนาะ
ครับครับ
อ๋อ
ขึ้นทุกมื้อ
บัดนี้มื้อมื้อจักนาทีพ่อพ่อให้ตัวนี้
อ่า ประมาณเบิดสวนนี่ก็ประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆมันมันมันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราใช้พลังแสงอาทิตย์แหละ
ชั่วโมงกว่าๆ
มันก็จำกัดบ่ได้บางเทื่อเป็นฝ้าเป็นขี้ก้อนฝ้าบังแล้วก็คือน้ำก็ต้องอ่อนแล้วก็ต้องต้องใช้เวลาเพิ่มอีกนิดนึง
อ๋อ
ครับ
ครับ
ใช้แบบแผงโซลาร์เซลล์นะ
ก็คือตัวนี้เขาใส่โซลาร์เซลล์เป็นตัวดึงน้ำเนาะขึ้นอยู่กับแดดนำคือกัน
ครับผม ครับครับครับ
อ่าตัวนี้นะครับสำหรับปัญหาของการปลูกทุเรียนมีหยังแหน่พ่อที่พ่อคิดว่ามันยากแหน่ที่ตั้งที่จะปลูกมาสามปีแล้วนี่
เอ่อก็ยากก็คือบ่ยาก เพราะว่าหนึ่งเราก็บ่เคยปลูกตามอันนั้นเพิ่น
เออ
แต่เมื่อมันอันนั้นแล้วค่อยไปปรึกษาผู้ผู้ที่รู้ก็ให้คำแนะนำว่าเอายาตัวตัวนี้มาเพิ่มมาเสริม
เออเออ เออเออ
ครับ ถือว่ายากก็ว่ายาก
ครับ
ถ้าว่าง่ายก็ว่าง่ายครับ
แต่ถ้าเราบ่รู้เรื่องเลยก็คือว่ายากเนาะครับเนาะเออก็ค่อยศึกษาไปนำเรื่อยๆเอา
ครับครับ ครับผม
ครับ สวยอยู่ครับพ่อถือว่าสวยสามปีเนาะ
ครับ
ครับถือว่างามอยู่
อ่าถ้าเพิ่นฆ่าทุเรียนไอ้ปาล์มแต่ก่อนนั้นกับไทยสิดีกว่านี้
โอ้
อันดินอันนี้มันดินแข็งครับ
อาๆ
เพราะว่าผมปลูก
ปกติมันเป็นดินเป็นดินหิน
ดินหิน
เป็นดินหิน
ครับ
แต่ว่ามันมันเป็นดินทามหรือดินดินทรายบัดนี้
อ่า
ส่วนของดินนะ
มันมันเป็นคล้ายๆดินลูกรังเลยเดะ
โอ้
ไอ้ไอ้ช่วงนี้มันเป็นทรายอยู่เพราะว่ามันเป็นที่ที่เฮ็ดนา
อาๆ
ครับ
ครับ
แล้วบาดนี้เท่าที่เราสังเกตว่าเราเอาแมคโครมาส่งแปลงมัน
ครับ
กับเราเอาดินกอง
อืมๆ
ไอ้แมคโครเฮ็ดนี่คือคือคือรากทุเรียนจะไปได้ดีกว่า
ครับ
ไอ้นี่เบี้ยน้อยเด้นี่
ตัวนี้
ไอ้ข้างล่างเป็นเบี้ยเบี้ยมาก่อน
ตัวนี้เพิ่นซื้อเบี้ยมาไอ้เบี้ยจักบาทครับตอนนั้นน่ะ
เอ๊บ่ได้ถามบ่จ้ะครับ
แต่ว่าเป็นเบี้ยน้อยๆแม่นบ่เพียงเพียงเข่า
ครับครับกระเพียงนี่แหละ
โอ้เพียงเพียงเพียงเกือบเพียงแอวเนาะ
ครับครับ
อ๋อ
และไอ้พวกควายแมคโครเฮ็ดนี่รากทุเรียนไปได้ดีกว่า
เพราะเพราะว่ามันเป็นนำหยังเป็นเป็นนำไอ้ดินมันร่วนกว่ากันบ่
เป็นน้ำดินอ่ามันมันหากมันเจาะไปบ่ได้ผมผมคิดว่านะ
คือคิดว่าไอ้ตัวตัวที่แมคโครมาเฮ็ดให้มันสิหลวม
ครับ
หากมันไปได้ง่ายแม่นบ่
ครับผม
อ๋อ
นี่นี่คือพวกแมคโครเฮ็ด
ครับ
ไอ้ข้างล่างนั่นเป็นดินกองเล่น
อ๋อ
อาจารย์นั้นลงไปเป็นดินกอง
คือคือดินกองพอมันไปถึงดินที่มันแข็งแล้วมันไปบ่ได้ต่อ
ครับคิดคิดว่าคิดว่า
มันก็เลยนั่นไงอ่า
<coughs> ไอ้เรื่องที่ผมปลูกมะฮุ่งไว้นี่ตายเบิดเด้
โอ้
ไปบ่ได้
<laughs>
นี่ก็ตาย
ปกติเอออาณาจักรตัวเขตตัวนี้เป็นพื้นที่ประมาณร้อยไร่เนาะพ่อเนาะ
ร้อยสองไร่สวนเฉพาะสวนตัวนี้
เออ ร้อยสองไร่แหละเป็นพื้นที่ปลูกปาล์มเบิดเนาะพ่อนั่นบ่ตะกี้
ครับครับครับ
ที่นี่เพิ่นก็เลยไอ้แบ่งบางส่วนไอ้ร่มปาล์มลงมาปลูกไอ้ทุเรียนลองเบิ่งนะครับ ตัวนี้
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทุเรียนสามปี
ไอ้ไอ้นี่ดินกองเลยจากนี้ไป
ครับ ที่ที่พ่อเพิ่น
ความความเจริญเติบโตผิดกันอยู่เด้
อ่าเพิ่นเพิ่นแสดงความคิดเห็นว่าไอ้ดินที่เฮากองไว้คือมันสามารถ รากของทุเรียนบ่สามารถเจาะลงไปได้เพราะว่าไอ้ดินกองนี่มัน เฮาเฮาบ่ได้ขุดทั้งหลุมนำแม่นบ่พ่อ
ครับครับครับ
คือคือมันแข็งทั้งหลุมมันแข็ง มันก็เลยเจริญเติบโตสู่สู่แมคโคร แมคโครไอ้
พรวนดินไว้ได้ยกยกล่องนะยกแดน
พรวนบ่ได้ ครับ ก็คือแมคโครพรวนนี่คือพรวนพรวนทั้งหลุมนำเลยบ่พ่อ
ครับ คือ
โอ้
ขวนขวนขวนย่งดินขึ้นให้มันเป็นฐาน
เออเห็นเป็นฐาน
แล้วที่นี่การเฮาขึ้นน้ำ ตัวตัวแมคโครเฮ็ดนี่ คือคือน้ำจะบ่เจิงนองนะบ่บ่บ่หงภาษาบ้านเฮาแต่ว่า
อืมอืม อืมอืม ก็แสดงว่าน้ำมันซึมลงดีแต่มันเจอห้องขนาดว่าน้ำมันเต็มเร็วข้างหน้า
ครับ ครับอันนี้มันเต็มแล้วต้องได้ปล่อยออก
เออ ครับ
ผิดกันอยู่เด้
เพราะว่าทุเรียนมันมักน้ำหลายแต่ว่ามักน้ำขัง
ครับ
ถ้าขังก็รากเน่า
ครับ
ครับ ก็ถือว่าสวยอยู่ครับตัวนี้นะครับ
ครับ
ทุเรียนสามสามปีพอดีขึ้นปลูกไอ้สิงหาปีหกสามนะครับตัวนี้ครบครบรอบพอดีสามปี
ครับ
นะครับ เออ
ได้
ครับ ก็คือพอ เฮ็ดเกษตรผสมผสานพร้อมเนาะ
ครับ
หญ้าที่อยู่ในสวนนี่คือเกี่ยวให้งัว
ครับ
ตัวนี้บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้านะครับตัวนี้คือเกี่ยวเพิ่นมีงัวประมาณยี่สิบกว่าตัวพอ
ครับอืม
โอ้เป็นเฒ่าแก่งัวพร้อมตัวนี้ครับรวยงัวแล้วเราครับยี่สิบกว่าตัว
อืม
เกี่ยวน้ำปล่อยน้ำบ่ครับปล่อยลงสวนปาล์มบ่
งัวปล่อยเขาสวนป่า กินหญ้ากินเฟืองไปหั่น
เฉพาะงัวกับมูลค่าหลายแสนแหละครับพ่อเพิ่นงัวยี่สิบกว่าตัวครับ เลี้ยงในป่าปาล์มป่าทุเรียนนะครับ
ที่นี่จะลงล็อกนั่นครับ จะได้โคนปาล์มลงระปูเท่านั้นเพราะว่าเอาเบี้ยมันสำรอง
เนี่ยเพิ่นมีอนาคตว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิขยายต่ออยู่บ่ครับทุเรียน
เบี้ยเอามาเลยได้รอเลย
โอ้เอามาแล้ว
ครับ
คือขยายต่อไปนี่ต่อไปนี่เล่นบ่เอา
ครับ เพราะว่าตรงนี้บ่ มาบ่ค่อยได้แท่งเอาปาล์มแล้วมันไปยาก
ครับ การแตกยอดแตกยังก็ดีนะพ่อเนาะ
ครับ
แตกตามรอบครับ โอเค สำหรับนี่ก็คือภาพโดยรวมนะครับของสวนพ่อเพิ่นนะครับ นะครับ เป็นทุเรียนสามปีตัวนี้นครพนมนะครับอำเภอท่าอุเทนนะครับที่เราอยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถปลูกทุเรียนโตได้เหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าพ่อครับท่านรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพ่อที่พาส้มสวนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าแวะเข้ามาเยี่ยมใหม่นะครับ
ครับผมครับ ครับผมครับ
พอดีแวะเข้ามาส่งปุ๋ยก็ได้
ครับ
<laughs> ถือโอกาสถ่ายคลิปไว้นำนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับพ่อครับสวัสดีครับครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ